นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง ร้อนมากเลยวันนี้ ร้อน เย็นไหม เย็น ทำอะไรกันนะ แน่อะไรอ่ะ มานี่เถอะ มา ยกยก ไปรอจับหนูที่ปากท่อดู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  ดูอะไรจะขึ้นมานี่นี่ มาก้มดูแต้มให้หน่อยดิ มาก้มดูแต้มให้หน่อย
พ่อไม่เรียก อะไร ฮะ
อะไร เรียกไอ้บาส ลุง มอมจำไม่ได้ไง มอมเพิ่งจะออกมาเนี่ย ไก่มองแล้วขอกิน ขอกินมอมขอกิน มอมนั่งลงนั่งลงไปไม่ต้องมาใกล้นักหรอก
ข้าวถังเนี่ย
ไปกินตรงนู้นไป นั่งซะชิดกูเลย หมาหอนอีกแล้ว
ช้างเก็บไปด้วยนะ
เออ ไปนู้นนู้น นะ มาก็ได้กิน หมาอะไรวะเนี่ย โอ้ย มันมามันก็ได้กินทุกรอบเนี่ย รู้จักมาขอกินด้วยนะ ร้อนร้อนมากเลย มานั่งรอ จำชื่อแมวไม่ได้มันชื่ออะไรวะ แต้มเออนั่งรอแต้ม แต้มออกมาข้างนอกแล้วมันหลบมันแอบไปแอบนอนไม่ยอมเข้า สงสัยจะเป็น อาทิตย์ นู่นเนี่ยอาทิตย์ที่หยุดหลายๆวันนู่นเนี่ย ป้าถึงจะได้ตัดขนให้มันเนี่ยไอ้มอมเนี่ย ไม่มีเวลาจริงๆทำขนมแล้วไม่มีเวลาเลย มาขอก็ได้กินทุกรอบเนี่ยไม่เคยหวงอ่ะ ว่าร้อนมากเลย ใส่คืนนี้ฝนจะตก ไม่รู้มันจะให้ตัดหรือเปล่าเลยเพราะไม่เคยตัดให้มันไง ถ้าแต่ตัดต้องมีคนจับให้คนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันกัดเอา มันไม่กัดหรอกแต่เราก็กลัวมันกัดอะเนาะไม่ใช่หมาเรา กินให้อิ่มเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะได้เก็บ
ผม
มาแล้วแป๊บๆตกแน่
มันจะมาให้แม่ไหม
ก้มดูให้หน่อยดิมันอยู่ใต้ท้องรถไหม
จะก้มยังไงอ่ะ
ก็ก้มลงไปแม่ก้มไม่ไหวมึงใช้มึงอ่ะ ก้มไหวจะใช้เหรอ มึงตัวไม่เล็กแต่มึงก็อายุน้อยกว่าแม่อ่ะ เอาไปแล้วมอม แล้วเหรอจ๊ะ ไปแล้วเหรอจ๊ะ อิ่มแล้วเหรอจ๊ะเนี่ยมันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วมันไปแล้ว มันอิ่มแล้ว
นี่ไง
อยู่ไหน อยู่ไหนบ้าน
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อยู่ไหนล่ะเนี่ย
อียาละอีเนี่ย
โอ้ย มึงนี่ ถังมากินต่อ แมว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  โอเคมอมเข้าบ้านไปลูกไปเข้าบ้านไปไป ไปเข้าบ้านเถอะไป ไป จะนั่งตรงนี้เหรอ เธอจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเธอต้องเข้าไปเฝ้าบ้านให้เขานะ เขาหยดยาเห็บหมัดให้เธอต้องไป เฝ้าบ้านเขานะรู้ไหม เขาให้ข้าวให้น้ำรู้เปล่า รู้เปล่า เอ้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้หรอกอุ้ยซุย ลูบหัวแค่นั้นแหละ จะต้อง เร็วออกไปเร็ว ออกไปแม่ อย่าเข้ามาใกล้หลาย ดูดูดูทุกคนดูมัน ดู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  ดูดู มันจะต้อง เข้ามาใกล้ชิดดูดิ ไปเถอะ อยากจะเลี้ยงนะ แต่บ้านฉันก็ โอ้โห ทั้งแมวทั้งหมา แมวก็เจ็ดตัวแล้วฉันไม่ไหว นะ หิวก็มาขอกินก็จะให้กินแหละ รู้เปล่า รู้ไหมโอ้ยมอมจริงๆเลยมึงนี่ <laughs> มอมสมชื่อจริงๆเลย <laughs> ไปเข้าบ้านไป ไป ไป ไปมอมเข้าบ้านไป ดูทุกคนดูถังกินเลี่ยมเลยดูดิมันหวง มันกลัวไอ้มอมกินกินเลี่ยมเลยดูดิไม่เหลือโอ้ย <laughs> กินเลี่ยมเลย ไม่เหลือ มอมมอมเข้าบ้านไปไป ไปเข้าบ้านไปไป ไปเข้าบ้านไป เร็วเข้าบ้านไปเร็วไปเข้าไปนอนไป ไปเข้าบ้านไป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 เออเข้าบ้านไปซะ เข้าบ้านไปแล้ว หิวก็มาขอกินใหม่รู้ไหม โอเคทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ดูคลิปให้ป้าหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ